สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทุกท่านแวะไปที่บ้านจ๊ะนงผณีกันค่ะ กระแสต้นไม้ใบด่างกำลังมา เพจอีจ๊ะอยากขาย ขอนำเสนอต้นไม้ใบด่างบ้านจ๊ะเองค่ะ มีหลายชนิดเลยค่ะ ใบด่างกันทั้งนั้นเลย เด็ดสุดจ๊ะโดนแซวหนัก พี่แจ็คธนพลแซวให้จ๊ะขายอะไร มาดูกันเลยจ้า
ตอนนี้นะคะกระแส ต้นไม้นะคะใบด่างกำลังมาแรงมากๆนะคะ เพจอีจ้าอยากขายค่ะเราอยากขายจริงๆต้นนี้ต้นนี้ใบด่างนะคะนี่ต้นไม้ใบด่างนี่ ต้นใบด่างนะคะมาใกล้ๆค่ะมาใกล้ๆเลยค่ะโอเคนี่นี่ใบด่างนี่ค่ะมันจะด่างๆนะคะอันนี้ก็ขายนะคะเรามีอยู่หลายต้นอยู่นะคะมีหลายต้นแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งที่เราอยาก present มากๆก็คือนี่ค่ะ ต้นแย่แย้ค่ะหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือต้นว่านมหาเสน่ห์นะคะตอนนี้ใบเริ่มด่างแล้วนะคะขายค่ะนี่ต้นเอาออกไปให้ดูมุมใหญ่ๆเลยค่ะดูมุมแบบ ใหญ่ๆคือ <laughs> มุมเหี้ยอะไรของมึงวะผมอย่างนี้ นี่เป็นไงต้นใหญ่มากคุณค่ะอันนี้เรียกว่าต้นแย่แย้หรือว่าต้นว่านมหาเสน่ห์นะคะใบด่างจริงนะคะก็อยู่กันประมาณสัก
นี่ แม่บ้านมึงอะหน้าด่างอะ
ทำไม
เอาไปขายซะไป คงได้หลายตังค์ไป หน้าด่างไม่รู้เป็นเกลื้อนหรือเป็นอะไรไปขายให้หมดบ้านเลยอะไรด่างๆไป
เออ อยากขายจริงๆไม่รู้จะขายอะไรนะคะฝากด้วยนะคะต้นใหญ่แยะใบด่าง
ป้าผัว
เอ้าทำไมทำไมง่วงขนาดนี้วะเนี่ย